สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่โอจะมาแนะนำ shop ที่ซื้อเสื้อ Cradle of Filth นะ ซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูง แต่ว่ามันจะเป็น shop ที่ขายเสื้องานปัจจุบันนะ เป็น Official ค่ะ งานลิขสิทธิ์ก็คือ night shift merch dot com อันนี้ดูทางฝั่งอเมริกาก่อน มันจะมีสองที่ทั้งอเมริกากับอังกฤษ ตัวของ Night Shift เนี่ยเขาจะขายเสื้อ อ่า ไม่ได้มีแต่ Cradle นะ มันจะมีวงอื่นๆที่เป็นคล้ายๆ คล้ายๆกันก็คือจะเป็นพวกวงร็อก วงเมทัลอ่ะ เสื้อเขาสวยค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ในบ้านเรานี่ตอนนี้นิยม อ่า Cradle นะ Cradle of Filth อันนี้มันจะเป็นงานปี สองพัน อ่า น้องพอเข้าไปน้องก็ดูนะ เสื้อราคาเสื้อที่ในไทยเขาเอาเข้ามาขายก็ไม่ต่างจากอเมริกาค่ะ ก็ข้างนอกเท่าไหร่นะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ใช่ไหม สิบเก้าจุดเก้าเก้า เก้าจุดเก้าเก้า คูณ สามสิบสี่ ก็ประมาณตัวเราประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ อืม ในไทยเขาขายประมาณนี้แหละ เท่าไหร่นะ แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ ป่ะ ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาก็จะแพงกว่าอังกฤษนิดนึงเนี่ย พวกแม่ชงแม่ชีมีหมดทุกอย่าง มันจะมีล่าสุดเนี่ย เขาจะมีงาน พรีออเดอร์ ออกมา ซึ่งจะเป็นอัลบั้มล่าสุดที่ Cradle of Filth ทำออกมาจะออกวางจำหน่ายช่วงตุลาคม ชื่ออัลบั้ม Existence is Futile อันนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ เพราะว่าตัว ตัวภาษาอังกฤษอันนี้มันอ่านออกเสียงยากนิดนึง แต่ลายที่ทำมาค่อนข้างสวยนะ พี่บอกว่าสวย มันจะมีเสื้อแขนยาวกับแขนสั้น แขนยาวก็จะเป็น อ่า รูป อ่า สมาชิกของวงอะค่ะ แต่ป้ายนี้ไม่รู้นะว่าเป็นอะไร เพราะว่าที่ตัว shop เองยังไม่ได้บอกนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยตัวเสื้อออกมาแบบนี้เป็นลายหน้าหลัง จะวางขายในประมาณช่วงตุลาคม เป็นงาน พรีออเดอร์ อันเนี้ย October สิบห้า แล้วก็จะมีแขนสั้นจะเป็นลายหน้าปกอัลบั้ม คือเสื้อเขาแต่ละลายส่วนใหญ่จะเป็นลายหน้าปกอัลบั้ม แล้วก็ไอ artwork ที่ทำออกมาค่อนข้างจะมีความหมายวงเนี้ยนะ เหมือนกับเขาเรียกว่าแฝงความหมายอ่ะ มันแปลค่อนข้างจะยากพี่ผมไปอ่านแล้วมันงงๆนิดนึงอ่ะ แต่แบบซับซ้อนดี มันก็เป็นแบบแนวศิลปะเสื้อเขาอะนะ สวย อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ มันมีพวกวงอื่นๆ อ่ะ น้องเข้าไปดูเองแล้วกันนะ Suffocation อ่ะ มีหลายวงอะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งอังกฤษก็จะเป็น cradle of filth dot poverty merch dot com ก็จะคล้ายๆกันแต่มีเสื้อบางตัวที่แตกต่างกันนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นลายล่าสุดเป็น pre-order เหมือนกัน นี้ยังไม่วางขาย ก็จะเป็นลายคุณ แดนนี่ฟิล ซึ่งเป็นนักร้องนำ ส่วนอัลบั้มที่พี่โอบอก ก็จะออกมาช่วงประมาณตุลาค่ะ ราคาเสื้ออันนี้ถ้าเป็นจาก shop อังกฤษมันจะเขียนเป็นขึ้นเป็นราคาเป็นไทยบาทเลยนะ พันกว่าบาท ถ้าเสื้อแขนสั้นก็เท่าไหร่ เก้าร้อยกว่าบาท ถ้ารออีกนิดน่าจะเข้า shop ราคาส่งอ่ะ เขาว่าเป็นของ Probity เนี่ย Product Release วันที่สี่ตุลา อืม เป็นงานพวก Pre-order ยังไม่ออกตอนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่ออก เธอก็เก็บตังรอไว้ได้เลย สวยนะเนี่ย อันไหนอีก ก็มีแขนยาว เนี่ย เสื้อเขาทำเป็นแบบแนวศิลปะที่สวยดี ยิ่งเสื้อแบบปีเก่าๆจะมีราคาหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าพี่โอจะให้ดูนะว่าแม่ชีอ่ะที่เขาเอามาเอามาจากที่ไหนนะ บน eBay อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พูดถึงงานปัจจุบันไปก่อน โอ้ย มันมีอีกเยอะที่พี่โอจะทำคลิปให้พวกเธอดูอ่ะ จะได้รู้ว่าแหล่งที่เอาเสื้อมามันเป็นยังไงอะนะ อันนี้พูดถึง shop ลิขสิทธิ์ก่อน อันนี้ของ Probity Probity เขาทำหลายวงค่ะ ก่อนหน้านี้พี่โอก็แนะนำแมทริก้าไปแล้ว ส่วนใครที่จะติดตามพี่ก็ ถ้าเป็นคลิปก็จะลงใน YouTube พยายามทำหลายๆคลิป แล้วก็ถ้าเป็นใน Facebook ก็จะเป็นในเพจชื่อ Small Room เสื้อยืดวงมือหนึ่งมือสอง บายพี่โอ ชื่อมันอาจจะยาวหน่อยนะ แต่ว่าไอ้ที่หน้าปกหน้าเพจอ่ะ มันจะมีรูปพี่อยู่ หาไม่ยากหรอกค่ะ อันนี้แค่มานำแนะนำ shop เครเดิลเฉยๆ ดูเธอดูลายแล้วกัน เสื้อเขาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีพวกกระเป๋า ซีดี อันนี้คืองาน Official นะ อ่า นี่คือลายล่าสุด ลายล่าสุดยังไม่ออกเป็น pre-order ถ้าใครอยากจะนำเข้าพวกนี้เสื้อพวกนี้นะ น้องก็ติดต่อเซลล์เอา มันจะมีตัว contact อะ อีเมลอะ น้องก็ไปขอ ขอ เขาเรียกอะไร สมัคร Account เขาก็จะมีราคาพิเศษให้ แต่ต้องคำนวณต้นทุนดีๆ เพราะว่านั่นแหละเรื่องค่าขนส่งกับภาษีอ่ะ ก็มีหลายร้านในไทยที่เอาเข้ามาขายแล้วนะคะ มีแมสด้วยนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เอาไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปละ